ต้องจัดการจากสิ่งเล็กๆก่อน อันดับแรกก็คือการคัดแยกขยะในบ้าน ขยะเปียก ขยะแห้ง หรือขยะรีไซเคิลนี่นะครับ สอง การทิ้งลงท่อหรือคูคลองหรือในท่อระบายน้ำครับ แล้วก็สร้างจิตสำนึกให้ลูกหลาน อย่าใจ๊พลาสติก หื้อหันมารักโลก เปลี่ยนเป็นถุงผ้าอย่างตี้เปิ้นรณรงค์ก็ยินดีนะครับเนาะ การเก็บขยะนี่มันเป็นกิจกรรมตังป๋ายละ แต่ตังป๋ายเฮาอะก็สามารถเชิญชวนท่านมาจ้วยตังป๋ายนี่ได้ ด้วยกิจกรรมพายเรือเก็บขยะนี่นะครับ เฮาเป็นกิจกรรมเสริมอีกก็แล้วกันนะครับเนาะ เพื่อหื้อขยะบ่ไปทับถมและทำหื้อน้ำเน่าเพิ่ม
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยภาคเหนือตอนบน สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ เสนอรายการ โลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อม ตามโครงการประชาสัมพันธ์รักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
สวัสดีเจ้า ต้อนฮับเข้าสู่รายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมวันนี้เจ้า ฉากหลังของเฮาวันนี้ก็คือสะพานรัษฎาภิเษกเจ้า และนี่ก็คือผืนน้ำของเฮาแม่น้ำวังเนาะ ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญของปี้น้องเฮาจาวลำปางนะเจ้า วันนี้เฮาจะปามาติดตามกับกิจกรรมตี้จ้วยกั๋นลดเรื่องของปัญหาขยะเจ้า ปัญหาขยะนำมาซึ่งมลพิษตางน้ำเนาะ วันนี้ปี้น้องเฮาจาวลำปางมีแม่น้ำวังหล่อเลี้ยงอยู่นะเจ้า เฮาก็อยากหื้อแม่น้ำวังของเฮาเนี่ยใสสะอาดเนาะ บ่ใจ้เฉพาะคนลำปางเต้าอั้นตี้มาหัน แต่ว่านักท่องเที่ยวตี้เปิ้นมาแอ่วบ้านเฮาช่วงเนี่ย เปิ้นก็จะได้หันแม่น้ำใสๆ ไปตวยนะเจ้า กิจกรรมนึ่งตี้มาจ้วยกั๋นดูแลเรื่องของมลพิษเนาะ แล้วก็เรื่องของก๋านจัดก๋านปัญหาขยะ บ่หื้อมันสะสม บ่เยียะหื้อแม่น้ำวังเฮาเนี่ยมันดำ หรือว่ามันสกปรกนะเจ้า ก็คือพลังนึ่ง พลังน้อยๆ แต่ว่ายิ่งใหญ่ขนาดนะเจ้า จิตอาสาของตึงอ้ายเสน่ห์และน้องๆ วันนี้ตี้เฮาจะปามาติดต๋ามในรายการของเฮานะ วันนี้เฮาอยู่กับตังอ้ายเสน่ห์เจ้า อ้ายทีปกรณ์ กันทวงศ์เนาะ สวัสดีอ้ายเสน่ห์แหมกำ
ครับผม เจ้า ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า อ้ายเสน่ห์จะเป๋นไกด์ปามาติดต๋ามกิจกรรมในวันนี้นะเจ้า ตังหลังของเฮา อ้ายเสน่ห์เจ้า
ครับผม ตี้เฮาหันนี่นะครับ ก็คืออยู่หลังติดกับสะพานรัชดาภิเษกเนาะ
เจ้า
วันนี้กิจกรรมดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่ากิจกรรมพายเรือเก็บขยะลำน้ำวังนี่นะครับ
เจ้า
ของเฮานะครับ เฮาใจ๊เรือคายักนะครับ โดยวันนี้มีเรือชมนาทีเป๋นเรือซัพพอร์ต ก็คือคอยสนับสนุนนะครับ เฮาใจ๊จื้อว่าลำปางคายักแคมป์เนาะ ลำปางคายักแคมป์เนี่ยตั้งอยู่ตี้กาดไผ่ภิรมย์ริมวังนะครับ อยู่ตรงตี้ใกล้กับวัดประตู๋ป่องนะครับ จุดเนี่ยเริ่มต้วยมาจากลำปาง เครือข่ายลำปางรักเมืองเก่านะครับ เฮาได้จัดงานข่วงหลวงเวียงละกอน เฮาก็ได้จัดกิจกรรม เขาเรียกว่าลูกวังหลานวังฮักแม่เองนะครับ โดยเฮามีน้องๆ ครับปี้ยุ้ย
เจ้า
มีน้องๆ จากสภาเด็กและเยาวชนเองนะครับ มีน้องๆ จาก บุญยวาทและกัญญานีซึ่งมาจ้วยนะครับ
เจ้า
เรื่องของจิตอาสา กิจกรรมนี่นะครับ เป๋นกิจกรรมตี้ต้องขอบคุณนะครับ ลุงลินพายเรือเก็บขยะเปิ้นมีแนวคิดตี้ว่า
เจ้า
เออ หันน้ำวังเนี่ย มันบ่ค่อยสะอาดเนาะ ก็เลยมาจวนกั๋นมาพายเก็บกั๋นก่อน จากคนสองคน
เจ้า
เดี๋ยวเนี้ยตี้ลำปางคายัคแคมป์เฮามีเรือทั้งหมดอยู่เจ็ดลำตวยกั๋น ครับผม
เจ้า เพราะเปิ้นคงจะหันตั๋วอย่างตี้ดีเนาะ
ใจ้ครับ
ว่า โอ้ อยู่จะเอี้ยะ บ่ต้องมีใผมาบอกเลยว่าต้องลงไปเก็บไปหยังนะ แต่คือหันแล้วมันอยู่ดึงบ่ได้อะ
ใจ้ครับ
ต้องจ้วยกั๋นเนาะเจ้าเนาะ ใจ้ครับ แล้วละอ่อนเปิ้นก็หันเนาะ น้องๆ เปิ้นหันเนี่ย
ใจ้ครับ
เปิ้นก็เลยอยากจะลงมาจ้วยพ่องนี่นะเจ้า
ใจ้ครับ น้องหมู่นี้เฮาบ่ได้เอาเงินสินรางวัลเป๋นตั๋วจ้างนะครับ น้องเปิ้นมานี่มาจากใจ๋แต๊ๆ เลยนะครับ ก็คืออยากหื้อฮู้ว่าน้องตี้เปิ้นมาเนี่ย นึ่งนะครับ เฮาจะมีก๋านสอนก่อนเรื่องของทักษะ
เจ้า
ใผบ่เกยพาย เฮาก็จะสอนทักษะก๋านพาย
เจ้า
สอง เรื่องของความปลอดภัย เรื่องของก๋านกั๋วตกน้ำเนี่ย เฮาก็จะมีชูชีพ
เจ้า
ครับ มีชูชีพหื้อทุกคนเลยนะ
เรือคายักลำนึ่งก็นั่งสองคน
นั่งสองคนครับผม
เสื้อชูชีพหื้อ
มีชูชีพ ทุกคนต้องมีชูชีพ แล้วเก็บขยะทุกครั้งจะต้องใจ๊ไม้เก็บ บ่หื้อใจ๊มือเก็บ
เจ้า
แล้วก็ต้องบ่มีแผลตวย เฮาก็กั๋วแบบ เออ น้ำมันสกปรกก้าอี้เนาะ
เจ้า
เพราะวันเนี้ยเอาซื่อๆ นะปี้ยุ้ย ถ้าเฮามองไปตางปุ้นนะ เจ้า ตี้น้ำไหลลงหั้นนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งปัจจัย
เนาะ
ตี้ทำหื้อน้ำวังนะครับ มันสีบ่ค่อยงามเต้าใด
นั่นน่ะ
ครับ
ต่อน้ำนะ สิ่งตี้ลงมาเนี่ยเนาะ
ใจ้ครับ โดยเฉพาะน้ำตี้มันลงมาเนี่ยมันจะมีกลิ่น
เจ้า
เล็กน้อยถึงปานกลาง อาจจะมากเป็นบางช่วง ถ้าเกิดน้ำลงไป
ถึงต้องบอกว่ามลพิษนี่คือมาหลายอย่าง นอกจากขยะตี้เฮาหันลอยอยู่ในน้ำ
ใจ้ครับ ครับ
อยู่ปื้นน้ำ จ๋มในน้ำหั้นก็มี
ครับ
อยู่เต๋มขอบตลิ่งก็มีเนาะ
ใจ้ครับ
แล้วก็กลิ่นแหม เรื่องของกลิ่นนี่คือมลพิษอย่าง
วันนี้นะครับ เฮาใจ๊กำว่าลำปางคายัคแคมป์เนี่ย เฮาเป๋นกลุ่มคนตี้มีจิตอาสาเนาะ
เจ้า
ใผตี้มีใจ๋แบบอี้นะครับ มาได้ทุกวัน เฮาเปิดตั้งแต่ 8 โมงไปจ๋นเถิงประมาณ 6 โมงแม่แลงเนี่ยครับ
เจ้า
มาถ้าอยากพาย อยากเอาเปื้อน อยากนี่มา ยินดีครับ ลงเป๋นเปื้อนตวย
เจ้า
นะครับ หรือหน่วยงานไหนตี้เปิ้นสนใจ๋อยากมา CSR มาทำความดี มาเลยเลยครับ
ได้เลยนี่
ครับ
แล้วก็บรรยากาศต๋อนนี้เฮาก็จะหันน้องๆ เนี่ยเปิ้นนั่งเรือคายักไปตวย
ครับ
ควบคู่กับแปชมนที
ชมนทีครับผม ครับ
เนี่ยเจ้าจะไปตั้งแต่เส้นของหลังจวนผู้ว่านี่เนาะ
ครับ
กะก๋ายไปสะพานรัชดาภิเษก
ตี้เฮาเน้นบริเวณนี้นะครับปี้ยุ้ย เพราะมันเป๋นหน้าต๋าของลำปางครับ คนมาลำปางนะครับ เดี๋ยวนี้นักครับ ตั้งใจ๋มาเลย นั่งเครื่องมา มาแอ่ววัน นั่งรถมา
เจ้า
นั่งรถไฟมา นั่งรถตู้มา มาเสร็จจะต้องมาถ่ายรูปกู้กับสะพานรัชดา
แม่น
โดยเฉพาะลำปางของเฮาเดี๋ยวนี้ก็มีกาดกองต้า
เจ้า
กาดกองต้าเป๋นกาดตี้ติดอันดับ 1 ใน 10 ของประเทศตี้คนอยากมาแอ่ว
เจ้า
แล้วเปิ้นก็จะมาถ่ายรูปตี้นี่ครับ
นี่แหละ
ถ้าเฮาฮักษาพื้นตรงนี้ไว้หื้อมันสะอาดทุกวันอี้เนาะ ผมก็ว่ามันก็คือดีกับลำปางนะครับ
นั่นนะเจ้า ลำปางเฮานี่ถ้าเสาร์อาทิตย์อะมีกาดกองต้าบางเตื้อเนี่ยตังปื้นสะพานนี่เขาก็จะมีกิจกรรมอื่นๆ
ครับผม
ตวยแหม
ใจ้ครับ
เนาะ เป๋นครั้งคราวอย่างเงี้ยเพราะอันนี้ถ้าคนเดินก๋ายต๋ามนี่
ใจ้ครับ
โอ้ น้ำงาม วิวงาม
ครับ
อันนี้จะดีขนาดเลยอย่างแค่ต๋อนเนี้ยตี้เฮาหันเนี่ยก็ยัง
ครับ
ยังหันแบบถุงขยะเนาะเจ้าเนาะ ถุงพลาสติกเนี่ยอยู่
แม่นครับอยู่ตังบนนะ
ตามตำบล ตังบนปุ่นน่ะหิม
<laughs> ครับผม
แม่น้ำนะนะ
ครับผม
ก็มีอยู่พ่องเหมือนกั๋นนะเจ้า ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวสักกำน้องๆ
แม่นครับ
ก็จะไล่เก็บหมดอะเนาะ
คือปกติแล้วบางครั้งตี้เฮามีเวลาน้องเขาจะปีนขึ้นไปเก็บ
เจ้า
แต่บางครั้งเนี่ยเฮาก็จะเน้นเรื่องของแม่น้ำ
ในแม่น้ำ
คือเฮาเก็บไปเกือบทุกวัน ส่วนใหญ่น้องๆ จะมาช่วงตี้เปิ้นมีกิจกรรมหลักๆ อย่างเช่นวันสำคัญสำคัญ
เจ้า
แต่ตั๋วผมเองกับครอบครัวว่างเวลาไหนผมลง
เจ้า
ครับ ถ้าใครได้ผ่านแถวนี้แม่แลงมานะ จะเห็นเรือคายักพายอยู่เต็มหมดเนี่ย นั่นก็คือหมู่กลุ่มของหมู่ผมเขาเนี่ยครับ
นี่แหละเจ้า
ครับ
คือสะดวกเวลาใดมาได้เลย
มาได้ทุกวันครับ
อันนี้นะ ถือว่าเป๋นก๋านจ้วยกั๋นลดมลพิษตางน้ำเนาะ เฮาเน้นเรื่องก๋านจัดก๋านปัญหาขยะนี่เลยตี้เฮาหันๆ กั๋นอยู่เนี่ย นี่คือสิ่งตี้เฮาสามารถตี้จะเยียะได้
ใจ้ครับ
เนาะ แล้วก็เฮามีอุปกรณ์
มีอุปกรณ์ให้ครับ
เรื่องความปลอดภัยเฮาก็ดูแลกั๋น
ความปลอดภัยมีเนาะครับแล้วก็ขยะเหล่านี้เอาไปไหนครับ
เจ้า
เฮาเอาไปคัดแยกครับปี้ยุ้ย
เจ้า
เอาไปคัดแยกฝาขวดเนาะตี้เป๋นพลาสติก เฮาก็จะส่งไปตางกรุงเทพฯ เพื่อเปิ้นไปหลอมเพื่อมาทำเรือคายัก
เนี่ย
ครับ คือในน้ำอะ ส่วนใหญ่พวกพลาสติกพวกเนี้ยมันบ่ย่อยสลาย พอมันบ่ย่อยสลายปุ๊บ มันก็เกิดปัญหาตี้จะไปทำให้เกิดคำว่ามลพิษในน้ำเนาะ พอเฮาได้มาปุ๊บ เฮาก็จะมาแยกเนี่ยครับ เฮาจะแยกฝา
แยกฝาแยกขวดไว้ต่างหาก
แยกฝาแยกขวดเนี่ยครับ
เจ้า
เฮาก็จะสะสมไว้จ๋นได้ระดับนึ่ง ทีมงานตี้จะล่องกรุงเทพฯ ก็คืออย่างลุงลินพายเรือเก็บขยะ แกจะไปพายแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำไอ้บางปะกงเนี่ย เจ้า ทั่วประเทศเลย
เจ้า
ครับ เฮาก็จะฝากตรงเนี้ยไปหื้อกับทีมงานตางปุ้น ครับ ตางปุ้นก็จะเอาไปหลอมเพื่อเอามาทำเรือ ครับ
ตั๋วตี้หลอมนี่ใจ๊เฉพาะฝาเนี่ย
ใจ๊เฉพาะฝาครับ แต่ขวดเนี่ยเฮาก็จะแยกไว้จุดนี้ครับ จุดนี้จะเป๋นจุดตี้ผมจะไว้ทำก๋านคัดแยกเนาะ ถ้าเป๋นกระป๋องตี้เป๋นแบบโลหะ อย่างกระป๋องเบียร์อย่างเงี้ยครับ ผมก็จะแยกไว้ตั๊ดนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป๋นพลาสติก
เจ้า
นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป๋นขวดนะครับ แต่ถ้าขยะเน่าเสียจริงๆ เป๋นเนี่ย เฮาก็พยายามหื้อละอ่อนน่ะไม่สัมผัส เพราะผมกั๋วเรื่องของเชื้อโรคครับ
แม่นๆ
เฮาจะเก็บเต้าตี้เก็บได้
เจ้า
นะครับ แล้วพอเฮาแยกอี้เสร็จปุ๊บ เวลาได้ก๋ำหนดตี้มันเต๋มกา หมู่ป้อก๊าของเก่าผ่านมา เฮาก็จะขาย ขายได้เอาตังค์ไปไหนก็เอามาซื้อถุงดำ
เจ้า
เพื่อหื้อคนตี้มามีจิตอาสา เอาไปเก็บได้ต่อ คือคนตี้มา มาแต่ตั๋วเปล่าเลย ครับ บ่เกยมีทักษะก๋านพายเรือ เฮาก็จะสอนทักษะเบื้องต้นหื้อ
เจ้า
แล้วก็น้ำวังของเฮาเนี่ยเป๋นน้ำตี้บ่ได้ลึกนักนะครับ แล้วก็เฮาก็จะมีชูชีพหื้อ เนี่ยครับ นะครับ เรือเฮาเนี่ยเป๋นเรือตี้กลุ่มของพายเรือเก็บขยะตี้เฮาตั้งกั๋นมาเป๋นกลุ่มคนเนาะ แล้วก็มีเรืออยู่หลายๆ จักหลายคนนะ เปิ้นก็เอามาฝากไว้ตี้นี่
เจ้า
ตี้นี่จะใจ๊จื้อว่าลำปางคายักแคมป์นะครับ เป๋นกิจกรรมตี้เฮาลงพายในน้ำวังทุกวันเลย ว่างช่วงไหนก็ลงเลย
เจ้า
มาคนสองคนก็พายได้ครับ นะครับ เดี๋ยวอยากให้ปามาดูเรือตี้มีก๋านต่อเนาะ ครับ
ต่อ
ครับ เรือนี่นะครับ ปกติถ้าเฮาจะต่อ เฮาต้องเชิญวิทยากรนะครับ เปิ้นมาจ้วย เปิ้นมาสอน ตั๋วเนี่ยวันนั้นบังเอิญเปิ้นผ่านมานะครับ เปิ้นจื้ออาจ๋ารย์ ฮ้องเปิ้นปี้อู๋เนาะ เปิ้นก็จะมาสอนเรื่องของก๋านต่อเรือแบบเนี้ยครับ ซึ่งตรงเนี้ยคือผ้า จะใจ๊ผ้าจีวร ผ้าเศษหยังก็ได้เพื่อเป๋นหุ้มเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป๋นรังผึ้งเนี่ย ถ้าเฮาเอาฝาพลาสติกไปหลอมมาปุ๊บ มันก็จะเป๋นแผ่นเพื่อเอามาทำชั้นนะครับ ก็ยังอู้กั๋นว่า เอ้ย ลำปางเฮามีไม้ไผ่ ในอนาคตตอนเนี้ยอาจจะเป๋นไม้ไผ่ เนี่ยครับ
อันนี้น้ำหนักก็จะเบา
เบาครับ เบาครับ นั่งได้ถึงสี่คนครับ
อ๋อ เจ้า
ครับ แล้วก็เฮาก็มีไอ้ตั๋วนี้เป๋นของเรือของเฟียวฟรี
เจ้า
นะครับ เป๋นเรือคายักซึ่งนั่งได้สองตี้นั่ง อันนี้เป๋นห้องแบบ seat on นะครับ seat in มันจะต้องจ๋มเข้าไป
เจ้า
นะฮะ นะครับ
อันนี้มันนูนขึ้นมานี่เนาะ
ใจ้ ใจ้ครับ นั่งได้สองคนนะครับ ทุกครั้งในก๋านพายเฮาจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยเนาะ เฮาก็จะมีชูชีพนะครับ ชูชีพนะครับ
เสื้อชูชีพเพิ่น
มีชูชีพทุกคนครับ ถ้าบ่มีชูชีพจะบ่หื้อลง แล้วก็ตี้สำคัญนะครับ คนนั้นต้องบ่มีแผลตวย ถ้ามีแผลก็ขออนุญาตบ่หื้อลง เพราะหยัง เฮากลัวเชื้อโรคเข้าไป เพราะน้ำเนี่ยเฮาบ่มั่นใจ๋ว่ามันสะอาด 100% นะครับ ซึ่งตึงวันเนี่ยน้ำนะครับ ปัญหาของเฮาก็คือเรื่องของปลายท่อ เกิดจากก๋านไหลลงน้ำวัง ทำหื้อน้ำวังเนี่ยครับ มีโอกาสนะครับ เน่าเสีย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเปิ้นก็พยายามเดรนน้ำทิ้งจากฝายพับได้
เจ้า
ด้วยกิจกรรมพายเรือเก็บขยะนี่นะครับ เฮาเป๋นกิจกรรมเสริมอีกก็แล้วกั๋นนะครับเนาะ เสริมเพื่อหื้อขยะบ่ไปทับถม และทำหื้อน้ำเน่าเพิ่ม และตี้สำคัญลำปางเฮาช่วงนี้นะครับ นักท่องเที่ยวเริ่มมาแอ่วกั๋นนักขึ้น
เจ้า
เฮาอายเปิ้นครับ
เนาะ นะ นะครับ นะ เออ เนี่ยนะ ถ้าว่าเปิ้นก๋ายน้ำวังแล้วเปิ้นหันน้ำสะอาดเอี้ยเนาะ
ครับ
บ่มีขยะลอยอย่างเงี้ย ครับ มันก็จะน่าผ่อแหมน้อย
คือจุดหลักๆ ของสำคัญสำคัญของลำปางนะครับ ก็คืออยู่ตรงตี้จวนผู้ว่า สะพาน
รัชดา
รัชดาครับ นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูปครับ
เจ้า
ถ่ายติดสะพานรัชดาสวยงาม แถมขยะไปเนี่ยก็บ่ดีบ่งามเนาะ ใจ๋แหมอย่างนึ่งนะครับ น้องๆ นะครับ พอมีจิตอาสามาปุ๊บเนี่ย เขาปลุกจิตเรื่องของก๋านแบบส่งต่อในรุ่นต่อไปครับ
เจ้า
เพราะคนรุ่นใหม่เนี่ย เขาจะเน้นเรื่องของคำว่ารักโลกครับ เดี๋ยวนี้ก็เป๋นเทรนด์ตี้รักโลก อยู่กับธรรมชาติเนาะ เจ้า เพื่อความยั่งยืนของน้องๆ เองตวย
โอ้ ดีขนาดเลยเจ้า อันนี้เป๋นก๋านสร้างจิตสำนึกตี้ดี ความมีวินัยเนาะ
ครับ
แล้วก็ฮักษาสิ่งแวดล้อม ตี้สำคัญก็คือจิตอาสาของน้องๆ เนี่ยแหละ
ใจ้ครับ
นะ วันนี้
น่าส่งเสริมมากเลยครับ
นะ ละอ่อนก็ดูเหมือนว่าเปิ้นก็ม่วนของเปิ้นไปตวยน่ะเนาะ
แม่นครับ
นั่นน่ะ อยู่กับขยะแต่ว่าฮู้สึกว่าเปิ้นม่วนของเปิ้น
ครับ
เหมือนจะแบบว่าบางพ่องนี่บ่อยากจะยุบจะก๋ำกับเรื่องของขยะขี้เหี้ยอย่างเงี้ยแต่น้องๆ
ใจ้ครับ
เปิ้นฮู้สึกว่าเปิ้นได้มาเยียะกิจกรรมกับเปื้อนเนี่ย ม่วนของเปิ้นไปตัว
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ประโยชน์เนาะ
ใช่ครับแต่น้องๆเนี่ยผมก็บอกนะครับขยะไหนที่บ่สามารถเก็บได้ก็คือมันเกิดความเสี่ยงต่อมลพิษเนี่ยเขาก็ขออนุญาตปฏิเสธการเก็บนะบ่จะเก็บทุกชิ้นเอาเตาตีสามารถทำได้เองนะครับเพื่อความปลอดภัยของน้องๆตัวเอง
เจ้า อ๋อ เจ้า เนี่ยละ เจ้าเอาละเนาะแล้วก็เดี๋ยวแหมสักกำหนึ่งเขาจะไปติดตามกับน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้เดี๋ยวจะลองไปสอบถามเปิ้นพอว่ามาร่วมกิจกรรมกับตังไอเสน่ห์แล้วก็เปิ้นๆเนี่ยเป็นจะได้กันพ้องเอ็นะเจ้าเป็น
ครับ ได้ครับ ได้ครับผม
แหมหนึ่งพลังที่มาช่วยกันดูแลเรื่องของปัญหาขยะ
ครับผม
บ้านเฮาเปิ้นเป็นจะได้พ้องเจ้าเปิ้นรู้สึกเป็นจะได้พ้องเอ็นะเจ้าเดี๋ยว
ครับ ยินดีเลยครับลองสอบถามน้องๆพอเนาะ
เจ้า
นะครับน่าฮักกันขนาดเลยครับ
เจ้า แล้วช่วงนี้เขาอยู่กับน้องๆที่เปิดมาร่วมกิจกรรมเนาะเจ้าซึ่งก็วันนี้มากับชุดนักเรียนเลยนะไอเสน่ห์นะถามน้องๆสักหน่อยหนึ่งบอกว่าเป็นจะได้กันพ่องเนาะกับกิจกรรมวันนี้เจ้า สวัสดีเจ้าลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้าจื่อน้อง
ชื่อน้องนิสกรค่ะ
เจ้าจื่อเล่นแล้วลูก
ชื่อกวางค่ะ
น้องกวางเนาะน้องกวางร่วมกิจกรรมกับเปิ่นๆวันนี้เขาเก็บขยะแล้วเป็นจะได้พองลูกบอกกัวตกน้ำบอกกัวอันขยะก็ลูก
ค่ะ ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าอยากให้แม่น้ำวังของเราสะอาดค่ะ
เจ้า
ก็เลย
มาร่วม กิจกรรมอีตั้งแต่บัดใดละ
หนูเริ่มกับพ่อตั้งแต่ประมาณ2-3 ปีที่แล้วแล้วค่ะ
2-3 ปีแหละแล้วเปื่อนๆอันมาห่วมกันกับเฮาน่ะก่อ
ค่ะ ตอนเริ่มแรกๆยังไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่พอพวกหนูเริ่มทำคนก็สนใจมากขึ้น
เจ้า
แล้วก็มาร่วมช่วยกันมากขึ้นค่ะ
เจ้าเวลาเขาลงเรือไปแล้วเนี่ยอันเปิดสอนฮื้อพายเรือหรือเปิดสอนเนี่ยอย่างแหมพองเจ้า
ตอนเริ่มแรกๆ ถ้าคนที่ยังไม่เคยพายก็จะมีพี่ๆที่เคยอยู่แล้วช่วยพายก่อนค่ะ
เจ้า เจ้า
แล้วถ้าเกิดว่าเริ่มชินกับเรือแล้วก็จะให้ลงเองค่ะ
อ๋อแหละและนี่ก็อันวันนี้เก็บขยะได้ไปหลายอยู่เนาะ
ได้เยอะเลยค่ะ
เจ้าน้องอยากจะเชิญชวนเนาะคือกับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะคนลำปางตัวนะเจ้าช่วยกันฮักแม่น้ำวังช่วยกันดูแลเรื่องปัญหาขยะเนี่ยจะได้พองลูก
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันรักน้ำวังให้เยอะๆค่ะ
เจ้า
อย่าทิ้งขยะลงในแม่น้ำแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างก็มาจอยกันได้ค่ะ
เจ้าเนี่ยเขาจะได้ช่วยกันดูแลแม่น้ำให้ใสสะอาดบ่มีน้ำเสียเนาะลุงเนาะโอเคขอบคุณจัดนักเจ้าเจ้า
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคือน้องๆพายเรือกันต่อเจ้า เอาล่ะตะกี้นี่เขาสอบถามกับรุ่นใหญ่ไปแล้วตอนนี้เขามาถามรุ่นน้อยพ่องนะเจ้าก็เป็นหนึ่งในทีมงานของน้องๆจิตอาสาที่มาช่วยกันเก็บขยะในแม่น้ำวังเนาะ หนุ่มน้อยจื่อหยังลูก
เจ้าขุนครับ
น้องเจ้าขุนอายุตาใดแล้วลูก
6 ขวบ
6 ขวบประมาณป.1 เนาะโอ้วันนี้น้องเจ้าขุนไปเก็บขยะกับไผ่พองเอ่ย
พ่อ
ขุนป่อปามาเนาะมาเก็บขยะนี่เหมือนละยังลูกมีความสนใจมาร่วมกิจกรรมเหมือนละยัง มานานแล้วยังลูก นานแล้วเนาะทำไมหนูถึงอยากมาร่วมกิจกรรมกับคุณพ่อและก็พี่ๆลูก
จะได้ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายแล้วเวลาแม่น้ำขุ่นๆแม่น้ำสกปรกเนี่ยเรารู้สึกเป็นยังไงลูก
อยากเก็บขยะ
อยากช่วยกันเก็บขยะเนาะโอ้เห็นน้ำเสียตามท่อไหมลูกตามท่อที่ปล่อยแล้วหนูรู้สึกเป็นยังไงลูก มันมีกลิ่นไหม มีกลิ่นเนาะ แบบนี้ดีไหมลูกไม่ดีเลยเนาะเราต้องช่วยกันเก็บขยะยังไงบ้างลูกทิ้งขยะได้ไหม
ช่วยกันเก็บขยะ
ช่วยกันเก็บเนาะ
ช่วยรักษาแม่น้ำเมืองของเราหน่อย
ค่ะ
ไม่ทิ้งขยะ
ไม่ทิ้งขยะเนาะน้ำจะได้ไม่เสียนะลูกเนาะโอเคเก่งมากเยี่ยมเลยลูกเยี่ยมเลย จากที่เขาได้ฟัง ความคิดเห็นของน้องๆความรู้สึกของน้องๆที่เปิดมาร่วมกิจกรรมตะกี้ไอ้นี่ก็ถือว่าน่าชื่นใจนะตีลูกหลานคนลำปางเขาเนาะเปิดได้เป็นส่วนหนึ่งในการตีจะช่วยกันดูแลปัญหาเรื่องของน้ำเสียนะเจ้าซึ่งถึงแม้ว่าพลังน้อยๆของเขาเนี่ยเนาะวันนี้อาจจะมีคนหันมานะ
ครับผม ใจครับ ใจครับ
แต่เจอได้เลยว่าคุณค่าตีมีจิตใจกับน้องๆเนี่ยอยู่ในจิตใจน้องๆเนี่ยมันมหาศาลเหลือเกินนะเจ้าเขาก็เลยอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวดีๆจะอี้ให้พ่อแม่พี่น้องต่างบ้านได้ฮับผู้ฮับสาผ่านโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมไอเสน่ห์เป็นแหมคนหนึ่งตีเป็นคนตีเรื่องของการเก็บขยะเนี่ยเป็นอย่างตีอยู่ในกิจวัตรประจำวันของเขาอยู่แล้วเนาะ
น้องๆนี่นะ ใจครับอยู่ในกิจวัตรอยู่แล้วครับผม
น่ะมาจนถึงวันนี้เขายังดำเนิน เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะเจ้าแล้วก็มีเครือข่ายเพิ่มขึ้นติ๊กๆ
ต่อไป ครับ ใจครับ
รู้สึกเป็นจะได้ของเจ้า
วันนี้รู้สึกภูมิใจครับอย่างน้อยก็เป็นเสียงสะท้อนตะกอนเฮาทำเปิ้นเฮาใจเข้ามาปิดท้องหลังพระเนาะเฮาก็ทำไปของเฮาไป
เจ้า เจ้า นะ
แล้ววันเนี้ยยังโชคดีว่ามีรายการทั้งสวทลำปางได้เห็นโอกาสนะครับมานำเสนอเป็นกระบอกเสียงเล็กๆน้อยๆเพื่อให้คนที่มีใจเดียวกัน
เจ้า เจ้า
มาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยครับวันนี้ก็อยากขอบคุณน้องๆทางสภาเด็กและเยาวชนนะครับ
เจ้า
ทางกัญญาณีและก็บุญยวาสเนี่ยครับแล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจนะครับมานะครับยินดีครับยินดีต้อนรับครับลำปางคายักข้ามครับผม
เจ้า เจ้าใจเวลาว่างป้าลูกป้าหลานป้าครอบครัวมาย่ากิจกรรมที่เป็นประโยชน์จะอีกับสังคมก็ได้ห้องว่าจิตอาสานั่นแหละเนาะ
ใจครับผม
คือแม่น้ำวังนี่อยู่กู่กับชีวิตของคนลำปางอยู่แล้ววิถีชีวิตเขาถึงอยู่จะเอะเพราะฉะนั้นเขาอยากจะเป็นอย่างที่ตอบแทนกับแม่น้ำของเขา
ครับผม
เนาะสายน้ำแห่งนี้ก็เนี่ยถือว่าเขาได้เป็นแหมหนึ่งส่วนหนึ่งพลังตีมาช่วยกันนะเจ้า ทีมไอเสเนก็เปิ้นช่วยกันดูแลเต็มตี
ครับผม
เนาะวันนี้ถ้าอู้ถึงเรื่องของการจัดการด้านของมลพิษตั้งน้ำเสียเอ้ยขยะเอ้ยนะเจ้ากลิ่นเหม็นนั้นต่างๆไอ เสน่ห์อยากจะฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่เปิ่นติดตามรายการ
ครับ
อยากจะให้เปิ่นมามีส่วนร่วมช่วยกันดูแลแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำเสียนี่จะได้พ่อง
ครับก็คือจริงๆแล้วมันคือเรื่องใหญ่เนาะแต่เรื่องใหญ่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันจะต้องจัดการจากสิ่งเล็กๆก่อน
เจ้า
อันดับแรกก็คือการคัดแยกขยะในบ้านนะครับขยะเปียกขยะแห้งหรือขยะรีไซเคิลนี่นะครับสองการทิ้งลงบนห้องอะไรอย่างในท่อหรือคูคลองหรือในท่อระบายน้ำครับพยายามลดการทิ้งให้แยกออกไปเหียนะครับให้น้อยก่อนนะครับ
เจ้า
แล้วก็สร้างจิตสำนึกให้ลูกหลานนะครับอย่าใจพลาสติกให้หันมารักโลกครับ
เจ้า
ก็เปลี่ยนเป็นถุงผ้าอย่างดีเป็นล้นลงกับยินดีนะครับเนาะ
เจ้า
ส่วนการเก็บขยะนี่มันเป็นกิจกรรมตั้งป่ายละแต่ตั้งป่ายเฮาอ่ะก็สามารถเชิญชวนท่านมาช่วยตั้งป่ายนี้ได้นะครับ
แม่นเจ้า คือกูยางนี่มันต้องมีจุดเริ่มต้น
ครับผม
ดีๆนะเจ้า
ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องของน้ำเสียตีขยะนี่เป็นปัจจัยหลักๆส่วนหนึ่งเลยล่ะ
ใช่ครับ
นอตีเฮาเนี่ยคือเนี่ยหันสภาพที่หันอยู่กูวันนี้นะเจ้า
ครับผม
พอจะอันแล้วการสร้างจิตสำนึกดีๆความมีวินัยช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม และก็จะเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตดีๆให้กับพี่น้องเฮาชาวลำปางอย่างยั่งยืนตัวนะ
ใช่
วันนี้ขอบคุณสำหรับภาคีเครือข่ายลำปางฮักเมืองเก่าของเฮาเจ้าอ้ายเสน่ห์ทีปกรณ์กันทวงศ์เนาะมาห่วมแลกเปลี่ยนกันนะเจ้า แล้วก็ป้าหมูเฮามาสัมผัสกับบรรยากาศเนาะหิมแม่น้ำวังวันนี้ตัวนะเจ้า ฉากหลังนี่สะพานรัษฎาภิเษกของเฮาพร้อมกับ แปชมนาทีแล้วก็เรือคายักวันนี้นะเจ้า ขอบคุณจันนากับโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อม ขอบคุณไอเสน่ห์ตัวนะเจ้า
ครับผมขอบคุณครับ
ลากันไปก่อนเนาะแล้วปะกันครั้งหน้ากับทีมงานสวทลำปางของเฮาเจ้า ขอบคุณและสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ฮักแม่วังฮักแม่วังฮักแม่วัง
เย้
ยามตะวันแลงน้ำวังแม่เฮยเป็นสีจมอน เวียงเขลางละครเหมือนคำเต็มต้องเหล่าเรื่องยองใหญ่ เย็น ลมไหว แม่วังไหลเลิงเริงล่อง เสียงมวนบ่าวน้อยสาวน้อยลาวล้วนลง เล่นอาบวกวายว่อง บน ตาฝั่งสองไม้กาสลองชื่นช้อยเชยมา
เอาละ ตบมือหน่อย นี่ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ
ยามตะวันแลงน้ำวังแม่เอ่ยเป็นสีชมอ่อน เวียงเขลางละกรเหมือนคำเต็มต้อง เล่าเรื่องยองใย เย็น ลมไหว แม่วังไหลเลิงลึกล่อง เสียงมวน บ่าวน้อยสาวน้อยเหล่าล้วนลงเล่นอาบวกวายว่อง บนตาฟังสองไม้กาสะลองจื่นจ้อยเจยบาน วันปีใหม่สงกรานต์คนสายปอยแห่สลุงตุงใจ ยี่เป็งตามกลมสายน้ำวังหายห้ามปล่อยลามกระทง เฮา บ่ลืมลง ลูกวังหลานวังหักแม่ ห่วงเห็นสายใย สายน้ำเกลือแก่น เลี้ยงคนเมืองตึงสองฝั่ง โอ้แม่วังแม่อยู่ยืนยังกู้ฟ้าดินเนอ วันปีใหม่สงกรานต์คนสายปอยแห่สลุงตุงใจ ยี่เป็งตามกลมสายน้ำวังหายห้ามปล่อย ลามกระทง เฮา บ่ลืมลง ลูกวังหลานวังฮักแม่ หวงแหน สายใยสายน้ำเกื้อแก่น เลี้ยงคนเมืองตึงสองฝั่ง โอ้แม่วังแม่อยู่ยืนยังกู้ฟ้าดินเนอ